กูขี้เกียจฟาร์มแล้วเหี้ย โดเรมอนกูขี้เกียจฟาร์มโอ้แล้วมึงจะลองทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเขามี EditMeis อยู่เนี่ย EditMeis รับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits รับกด game pass ก็มีแม้กระทั่งรับเติม Robux สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย EditMeis EditMeis อย่าลืม EditMeis วันนี้เป็นวันดีจริงๆที่ฉันจะเข้าสำนักเอาละไปดีกว่า นั่นนั่นนั่นมัน นั่นนั่นนั่นมัน
ฉันคือลิชคุงยังไงล่ะ
ลิชคุงจักรพรรดิองค์ที่หนึ่งของหมู่บ้านโคโนฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนด้านหลังลิชคุงนั่นมัน
ฉันคืออิคคิวซังยังไงล่ะ
ปัญญาอ่อน
โอ้ยเหี้ย
เรานักรบซามูไรจะมาทำอะไรครับเนี่ย
มาล่าค่าหัวครับ
ล่าเหรอเราเราเต็มแล้วนะ
ช่วยไอ้คีคิวสั่งเนี่ย
โอ้ย ไม่เคยได้ล้านเลยอ่ะ
เฮ้ยครูพาบาไป
โอ้เจ้ามีพลังอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ลิชคุง
โอ้โห
โว้วนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่มีใครเอามาเลย
วัน
โปรโปรโคตรเนียนมีโปรด้วยเฮีย
ก็เมื่อกี้มึงเนี่ยมันมันยิงเราอ่ะมันยิงเราอ่ะ
อุ้ยอีเหี้ย
ใช่ละ
โอ้ my god
โอ้โห มันเป็นพลังขั้นสุดยอด โหดูมันดิวิชาของเจ้านี่มันอะไรกัน
เจ้าอยู่แคว้นไหนน่ะถึงได้วิชานั้นมา
ลองไหมลุม
เอาดิ
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วไปโปรเหรอตายเว้ยตายแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวยังวะ
เอาไฮคีกูบัก
เออหาคีกูก็บัก
เป็นพอโป้ยสแปมสแปม
กูล็อกไม่โดนวะอยู่ไหนวะ
เฮียมันฟาร์มใครอ่ะ
โอ้ เชิดกูตาย
โอ้ยเฮียพลัง
อีเหี้ย
จากแผนไหนเนี่ย
กูว่า
โอ้โหโอ้โห ไอลิสไอลิสไอลิส
โอ้โหไอ้สัตว์เออ
กูไม่ปล่อยให้มันรอดโอ้โหโอ้โหนัว
แขวน
โอ้เออกูตาย
แขวนเฮีย
มาแล้ว
หมอไม่ทัน
กูก็มองไม่ทันไอ้เฮีย
เฮ้ยวิทยายุทธวิทยายุทธ
พลังมัน
ปั๊บมัน
อุ้ยอุ้ย
สุดยอดเกินไป
เล็งมึงไอ้ปั๊บ
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆกูเออ
วิทยายุทธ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 
ไอ้เหี้ยเราสู้กับจอมยุทธ
เหี้ยเจ้ายุทธภพ
ตายไว้ตาย
สวยไปเถอะไอ้เฮียแม่งเราสู้เจ้ายุทธภพไม่ไหวจริงว่ะ
คุยมันใช้ซีนอนนี่ว่ะ
อยู่ไหนวะไม่กูไม่เห็นมันวะ
โอ้โห
ตัวชิบหายเลยงอกระโปรงไอ้เฮียแม่งพลังแม่งเร็วเกินไป
โอ้ยเร็วเร็วเร็วกว่านี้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 
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง จากนี้นัวเลยว่ะ
ฆ่าใครอะ
กูล็อกได้
ไม่รู้อ่ะนัวเลย ได้ใครเอาหมดอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ มันเปิดชั้นมันเปิดชั้นฉันไม่ยอม
ไหนใครทำเพื่อนฉันอย่างงั้นเหรอ
รอฉันก่อนนะ ฉันกำลังไป
โอ้
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
ตันเลยเหรอ
เรียบร้อยกูได้
ได้ไปทำไมอ่ะทำไมไม่รอให้
น้ำแข็งเหรออุ้ย
อุ้ยชิบหายแล้ว แกกูตาย
เชี่ย
เฮ้ยไม่ได้นะเอาดี
มารินกูบัฟหนึ่งล้านเอง แจ็คกุลันแจ็คกุลันแจ็คกุลัน
ยี่ทำมีอะไรอ่ะกูแทบจุกกูแทบจุกอยากได้ฉันงั้นเหรอ มาสิ
เป็นมาลินได้ด้วยป่ะเดี๋ยวพวกมึงสกิปโดนกู ได้กูได้
สวยวิถีซามูไรวิถีซามูไร
กูโดนแข่งไอ้สัตว์เอ้ย
กูเอาอยู่เว้ย
ตาย
ล็อกล็อกล็อก
ไปแล้ว
กูชิบหายแล้วเราไม่โดน
ลิชกู
กูว่ารอดว่ะ
ไม่มีวันนั้นล็อกเออติดไฟเลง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 ยิง
ไม่เชี่ยไม่โดนวะ
โอ้โหสั้นไปกูสั้นไป โอ้ยติดไฟ
ตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยมึงดูมันเป็นสไปเดอร์แมนดิเฮียจีจี
เออ
โอ้ จี จี easy แล้วไปเลย วิถีซามูไรยังไงล่ะ
วิธีโลกปัญญาอ่อนยังไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไนกี้อ่ะดูกล้องไนกี้ดิ
ไหน
เนี่ยไนกี้เนี่ย
<laughs>
มันถังขยะ
ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่มันวิชาประลองยุทธท่านใดเนี่ย
ข้ากำลังฝึก
อย่าบอกนะว่า
ไปไหนวะอ้าวเอ๊ะมันหนีข้ามันไม่ไหวกับวิชาดาบที่ข้าเรียนมาจากสำนัก
<laughs> สำนักไหนล่ะไอ้เหี้ยกูโดน อุ้ยนี่มันวิชาปาดาบโยรุมึงเคยเรียนมาปาดาบโยรุอะ
ไม่เคย
มันแพ้วิชาอะไรรู้ป่ะ
แต่วิชาดราก้อน
ไอ้เหี้ยประตูมิติลองมาเข้าไป เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเจอของดีอยู่เกาะหนวดหนวดดำอะลิศลองเชิงมัน ฮ่าเสร็จ
มันมาแล้ว
แล้วเหรอวะ มันมาในคาเฟ่
ฮ่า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 
เจ้าลาดข้าเจ้าซามูไรหมา
อีคิวซังมาแล้ว
เฮ้ยมึงมาเลดไอ้สัส
ขอโทษ
เจ้าเป็นซามูไรทำไมเจ้าใช้วิชามังกรได้
พอกูแดกมังกร
อุ้ย
โอ้โหเดินไม่ได้เป็นอัมพาตเลยเฮ้ยจะเปิดจะเปิดมึงตายมึงตายมึงตาย ตาย ตายแล้วมึงใจเย็น
ซามูไรไม่มีคำว่าใจเย็น
ไอ้เหี้ยซามูไรต้องใจเย็นกันดีไอ้เหี้ยไม่งั้นเราจะใส่เครื่องแบบซามูไรได้ไงหรือมึงอยากเป็นแบบ
ข้าขอโทษ
ไอ้หมอนั่นพระเถื่อน
พระเซนต้าล่ะล่ะ
พระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวกับเอ่อลุงซันตาคลอสนะ <laughs> แล้วแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
<laughs>
ยู เอฟ โอ ด้วยนะฮะ
กูเป็นเอ่อหาที่อยู่ในแอเรียห้าสิบเอ็ด
ขอสักหนึ่งบทเพลงกูร้องเองก็ได้ Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดไอ้เหี้ยดูโปรไฟล์แคนมันดิ
น่าเคยไม่เหี้ย
จอมยุทธตัวจริง
มึงทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
ฆ่าฆ่าจอมยุทธอะ
ฆ่าคนฟาร์มอย่างงั้นเหรอ
ไม่ใช่คนธรรมดาไงมันบินมาเก็บเลยนะนั่นน่ะเห็นไหม
โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันคือวิชาขั้นไหนเนี่ย
เราฝึกแบบขั้นสูงอะ
โอ้โห
ผลโอ้โหแค่มองก็ตายแล้วอ่ะไอ้เหี้ยตีโรงงานยา กูจะใช้พลังอัคคีเพลิง
ได้ไป
โอ้ damage หมื่นครับน้องรัก
มองไม่เห็นใครเลยเฮีย
มึงไม่มีตาเหรอมองไม่เห็นเหรอปั๊บแสดงว่า
เจ้าตาบอดไงล่ะ
ใครได้อะ
ไม่ใช่เขาขาดแว่น
ออฟตัส
เล่นมังกรยังไงให้โลกเอ๋อร้องโป่
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ย แฮกเกอร์ noob
นี่นะ นี่นะไอ้ดูนะดูไว้กูใช้อะไรครับ กูใช้ออฟตัสตัวใหม่ครับน้องรัก แฟนทอมเป็นหนึ่งในห้าจักรพรรดิเอ๊ะจักรพรรดิที่อะไรล่ะเป็นหนึ่งในห้ารุ่นใหม่ในตระกูล Exhausted Stainless Steel ภาษาอังกฤษกดหนึ่งผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าแว่นแม่งใส่สบายแล้วเล่นเกมโคตรชัดเลยรูปร่างแม่งเท่ด้วยตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับเพราะว่ามันขายในวันที่สิบห้ากรกฎาคมตอนเปิดขายเนี่ยมีส่วนลดให้สามร้อยบาทและถ้าใช้โค้ด jackey รับไปเลยลดอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นลดสี่ร้อยเลยใครที่ซื้อเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation ห้าอีกด้วย
ถ้าไม่ซื้อตอนเปิดงานรอยาวเลยนะ นานมาก
อืม
นี่เจ้าอะ
อะไรวะ
รับไปซื้อ
โอ้มันคือผลอะไรกันอ่ะ
มันคือผลของซามูไร
โอ้ยโอ้ย <laughs> ข้ารู้สึกใช้พลังได้เก่งขึ้นเลย ขอบคุณเจ้ามากข้าคารวะ
เฮ้ยมันก็เป็นซามูไรมันก็เป็นซามูไร
เจ้าเป็นซามูไรจากแคว้นไหนเนี่ยเจ้ามาร้องทีเมอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
แคว้นนิวซีแลนด์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บมาปั๊บมา
คนกูวิ่งเร็วมากไอ้
ใครได้
ข้าเอง
กากก่อนบอกกาก ซี จี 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 กากพวกกาก นี่ไม่ใช่วิธีซามูไร
มาหนึ่งหนึ่งกับข้า
อยากได้หนึ่งหนึ่งงั้นเหรอไปสิโหเดือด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 ครับหืม โอ้โหโอ้โห หรือช่วงโอ้โหสวย
มีปัญญาแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
มันบอกมาใหม่อ่ะเฮียซามูไรวะเอาละครับซามูไรลิชคุง
โทรศัพท์กูรู้จักทรงละ
อุ้ยเฮียไม่โดนเหรอ
หืมหืมไอลิส
อุ้ยเฮียกูไม่โดนเลยว่ะ
เดี๋ยวกูดิ
ข้าพร้อมจะโกงให้เจ้าได้เสมอเลยนะ
ไม่ใช่มันจะเป็นไป
อุ้ย
ลิ้นไหว
ไอ้แจ๊ค
อะไร
อย่า
เร็วเร็วเร็ว
ลิ้น
โอ้ อืมกูจับกูจับกูจับลงไม่หลุมครับสมัยเอโดะไม่มีคนพูดแบบนี้นะ มันบอกว่าอีกแล้วขอโทษขอโทษเราไม่รู้ไม่ให้น้องเขาสวนเลย
เฮ้ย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  เอ้า ไอ้แจ็ค
อะไร
มันไปไหนแล้ววะ
ตายไง
<laughs>
อีกแล้วแม่ง
อย่ามาพูดเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ดึงไม่โดน
เสือกไหลอีกอ่ะกูไม่เล่นแล้วโอ้โหไปเลยอ่ะโอ้
โอ้
ซามูไรตัวน้อยของกู
ตุ๋ยวัดตอตุ๋ยวัดตอออกมาแล้วไอ้เหี้ย